ช่วงนี้บอนสีกำลังฟื้นตัวนะคะ กำลังฟื้นตัวสวยเชียว โอ้อันนี้ใบใหญ่มาก สาวน้อยปะแป้งนะคะโอ้เป็นดอก แต่ว่าไม่รู้จะผสมยังไงร่วงไปแล้วเนี่ยแก่เกินเก็บ ดอกสองดอก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูมุมนี้นะคะ มุมนี้ค่อนข้างจะรกนิดนึง หาที่นั่งลงไม่ได้ สั่งมาเยอะแยะมากมายแล้วก็แบบช่วงมันลงหัวนะมันทิ้งใบ ก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะคือจำไม่ได้กระถางมันหายไปนะคะใบมันหายไปมันเหลือแต่กระถางแบบเนี้ย มันเหลือแต่แบบเนี้ย ก็รอมันฟื้นคืนชีพอย่างตัวนี้ก็ทยอยขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์หรือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำส่วนลายๆแบบนี้ก็เป็นสาวน้อยป่าแป้ง อันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำแต่ว่ามีตัวหนึ่ง เนี่ย อะไรเนี่ย ตัวนี้ติ่งมานะคะ ก้านเขียว ใบนางพื้นใบสีเขียวแล้วมีสีเขียว อ่อนๆอยู่ตรงกลางแล้วก็เส้นกระดูกเป็นสีชมพูแดงเข้มนะคะ มีลายจุดกระจายทั่วใบสีขาว มันคล้ายๆกับ ดาวกระจาย แต่ดาวกระจายจะไม่มีตรงกลางแบบนี้นะคะไม่มีสีเขียวตรงกลาง แต่ว่าถ้าเป็นร่อนทอง ร่อนทองตรงนี้ก็น่าจะแดงเข้มกว่านี้นะคะร่อนทอง ก็คือเส้นกระดูกของร่อนทองมันจะไม่ยาวมาขนาดนี้นะคะ กระดูกเขาจะชัดก็จริงตรงกลางเขาจะเป็นสีชมพูเข้ม เปรอะมาแบบนี้นะคะ อันนี้แต่เส้นกระดูกมันชัดแต่ว่า กัดสีมันไม่มี ก้านเขาสีเขียวนะคะ ถ้าจะเป็นไกเซอร์หรือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กมันก็จะออกก้านแดงก้านชมพูเนาะอันนั้นนะ ถ้าก้านดำก็จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำ แต่ก้านขาวนี่เดาว่าถ้าไม่ ตระกูลร่อนทองก็ ดาวกระจาย งงนะคะ ก็คือช่วงที่สั่งมาสั่งหัวบอนสีหรือว่าสั่งต้นบอนสีมา พอมันทิ้งใบปุ๊บ มันแทงใบใหม่มามันดันกัดสีไปคนละแบบกับที่ต้นเดิมมันนะคะ มันก็เลยทำให้หลายต้นเราสับสน อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้ก็น่าจะเดนมาร์กนะคะขาวๆ มุมนี้จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า น้ำก็ไม่ค่อยโดนด้วย <laughs> ดูในกระถางตัวนี้แห้งแห้งมากเลย ตัวนี้พญาจงอาง ขึ้นช้ากว่าเพื่อนนะคะ โอ้แห้งมากเลย เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อน โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอวดมุมบอนสีแล้วก็มาอวดบอนสีปริศนาตัวนี้นะคะ บอนสีปริศนา งอกออกมาแล้ว ตัวเองจำไม่ได้นะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็อวดบอนสีแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย